You you feel me? อืมกลิ่นแห่งชัยชนะ
อืม กลิ่นแห่งความพ่ายแพ้อืมอ่าดูเดินไปมิดอ่ะ
One down.
แล้วมึงไปไหนมึงไปเอแล้ว
เออมัน
Killed their omen.
เก็บเอวกัดไม่เจอภาพไม่เจออุ้ย คอเกือบขาด อุ้ย ต้องเอาแล้ว
Thirty seconds left.
อุ้ย
แบงด้วย
One enemy remaining.
อุ้ย บ้าปะวะ สวย
One enemy.
สวย
เฮ้ยเฮ้ย
One enemy remaining.
โหดจริงระวังเลยบอกเลย
อุ้ยห้องน้ำมาเติมมาเติมมาเติมไอ้มาอย่าพี่
One enemy remaining.
สวย
ฟินิกฟินิกล่าสุดอยู่นี่น่าจะ อ้อมเนี่ย เลสอีกตัวเลสอีกตัว
One enemy. Last player standing.
ไอ้เหี้ย
Player standing.
ชี ชี Give me the spike, bro. I'm gonna drop spike in the in that site and no plan.
On the slide and the sick and the six three.
Yeah. And the three sixty and the peaky and the headshotty and the peaky. Yo, I have A C on this game me.
Yeah.
Yo.
เย่ ใส่แว่นอะ ใส่แว่นด้วยโคตรดุกดิกอะ
You were a volcano. I am a mountain.
มันมองตามด้วยว่ะ มึง
Forge us a path, Sky.
อย่างเท่เลย
พลังของ skin กูไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกูไปเซเว่นแป๊บ
I get a drop.
ไปซะ
ไปซื้อกินเติมเงิน
ซื้อถุงยาง
One enemy remaining. Spike down A.
มันไส้จังเลยนะคนคนนี้ ทำไมเราถึงไม่ตั้งใจเล่นเลยฮะซินฮะ
Hum amp. Let's go. I got things to do.
ใช่ไหมใช่ ที่ไหน มีใครอยากเล่นโอดินไหม
Spike
Enemies close. Eyes up.
You good, you the best. You
Match point.
You are my baby. ยิงก็ได้นะเว้ย
Turret out.
กูจะเสียว
เอ้ย
เกี่ยวหน่อยเกี่ยวให้หน่อยบอลไม่น่าสมองเลยมองไม่เห็น
นี่มึงแค่สะบัดเมาส์เพราะมันไม่เสียหรอกสะบัดเมาส์นะ
เออ
มันจะแบบมันจะอย่างเงี้ยก็ยังไงก็โดนสักนัดละ
จริงจริง มันต้องมาเป็น
สะบัดเมาส์เมื่อกี้ทะลุกระแพงเข้าหัวด้วยเอาป่ะปืนของเล่น
อะไร ไม่เอา
ได้แล้ว
ได้แล้วครับ ของมึงมันก็แค่ของเล่นเดียวมันก็แค่ของเล่น
โอ้ยโอ้ย ดูดู
ความไกลโอลิมปิก
ปั๊บ ดูดูคอยดูตกคอยดูตกตกได้ไหม
ไอ้
One enemy remaining.
เลือดหนึ่ง หมอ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 
หมอเหี้ยอะไรกูตาย
โอ้ยไอหมอ ดูดู วัน เอช พี วัน เอช พี โจ
กูรู้ว่ามันทำได้
เอาไปหนึ่งหัว อีกหัวไหมอีกหัวไหม อีกหัวหนึ่ง
อุ้ย
มา
ติด
ปืนอยู่ไหนวะ
ข้างบนอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบน
เอาอีกหัวหนึ่ง
ปืน snipe rifle ใช่ใช่
ใช่ มันก็จะไปหาเงินในบัญชีแม่มึงอ่ะ
ไอ้นี่ว่า
มันอยู่หน้ามึง
เปล่าดิ เออเหี้ยมาดิ
I'm not offended. Honestly, I like your work, that's why we almost made a track. But it's funny, you forget about me after backlash. Now I'm a lone wolf, I don't go outside my track so full. I just stay inside and make my music, fuck the rest. I used to want the mainstream, but it's filled with fake dreams. I give too much of myself to ones that underrate me, yeah. I don't really give a fuck about the fame. Only money I can stack right to the grave. Shout out all the ones that finally tell my name. Shout out Florida, that's where I was born and raised. Now watch them run the fucking mouth like they know what I'm about. Watch them write all of their articles. When I start acting out, I drop a track the next day. Play it when we hit the stage, I'm saying thanks. All the hate just pay my bills, I'm feeling great.